ตื่นเช้ามาของมื้อนี้นะคะ พี่น้องก็มาเฮ็ดตุงอีกคือเก่านะคะ ตุงชุดนี้เป็นตุงชุดสุดท้ายแล้วนะคะ พี่น้องนะคะ หลังจากที่เฮ็ดมาหลายอาทิตย์เนาะนะคะ เพราะว่าอาจจะติดงานนะคะ ติดงานบุญแน่นะคะ ติดธุระแน่นะคะ พอแม่น้องมะนาวถักเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็มาตัดตกแต่งนะคะ ตุงเป็นตุงใบโพธิ์นะคะ อีกลายหนึ่งนะคะ ชุดหนึ่งเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอแม่น้องมะนาวตัดเสร็จเรียบร้อยก็มาหยอดกาวไว้นะคะ เดี๋ยวพักนะคะ พักเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่ลูกสู่เต้ากินจักคราวหนึ่งนะคะ มื้อนี้เป็นทอดหมูนะคะ พี่น้องนะคะ ทอดหมูแต่เช้านะคะ อันอันแนวทอดๆนี่ลูกๆมักคักนะคะ พี่น้องนะคะ มื้อนี้ก็ได้หมูติดมันแหน่จักหน่อยนะคะ พี่น้องนะคะ มาทอดให้ลูกๆกินนะคะ เป็นอาหารเช้ามื้อนี้เนาะนะคะแม่น้องมะนาวก็จะมาตำบักหุ่งนี่แหละค่ะ ตำบักหุ่งเป็นบักหุ่งเหิมนะคะ ที่พ่อเพิ่นเอามาให้นะคะย่าเก็บมาฝากตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะแม่น้องมะนาวก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะมื้อนี้ก็มาขวดครกใส่แต่เช้าเลยนะคะ พี่น้องเป็นบักหุ่งเหิมนะคะแซ่บๆนะคะตำตำร่วมกันนะคะ นี่ก็ตำได้ประมาณนี้นะคะ กินกับผักนอกนะคะ พี่น้องผักนอกที่แม่น้องมะนาวเก็บข้างบ้านนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ อาหารเช้าของเราก็ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องนะคะ นั่งกินกับลูกสะสองคนนะคะ กับแม่น้องมะนาวนะคะ ส่วนพ่อเพิ่นก็ไปกรีดยางอีกคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องนะคะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆนำกันนะคะแซ่บๆนะคะตำบักหุ่งกินยามเช้ายามแลงก็แซ่บคือเก่านะคะ มีหมกอันหน่อไม้นำนะคะ ตั้งแต่มื้อวานนะคะ นี่ก็มาหยอดกาวต่อนะคะ พี่น้องกินข้าวกินน้ำแล้วนะคะเฮาสิเฮ็ดให้แล้วภายในมื้อนี้ล่ะค่ะพี่น้องนะคะนะคะ กินข้าวกินน้ำแล้วแม่น้องมะนาวก็มาหยอดต่อนะคะ เพราะว่าเราได้ถัก ถักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแม่น้องมะนาวเฮ็ดสามสิบโตน้อยๆแบบนี้นะคะพอเฮ็ดเสร็จเราก็มาตัดตกแต่งให้มันแบบมันดีมันงามนะคะ ตัดเศษตัดเสียนออกเนาะเสียนคือหยังเสียนคืออันแนว ที่มันเกินมานะคะพี่น้องก็ตัดออกเนาะตกแต่งจากนั้นแม่น้องมะนาวก็มาห้อยดอกรักร้อยลูกปัดใส่นะคะ พี่น้องนี่นะคะก็จะร้อยเพื่อที่จะไปประกอบเข้ากันนะคะ พี่น้องนะคะแม่น้องมะนาวใส่เสือกแบบเสือกไนลอนนะคะ พี่น้องนะคะเฮ็ดบ่ทันได้แล้วนะคะ พี่น้องจะสี่ห้าโมงแลงแล้วนะคะ แวะมาให้อาหารปลาจักคราวหนึ่งนะคะ เป็นปลาดุกที่แม่น้องมะนาวเลี้ยงไว้นะคะ เลี้ยงไว้ก็พอได้ปิ้งย้อนอยู่เด้อค่ะพี่น้องนะคะอยากยามใดก็ถ่ายน้ำออกนะคะ ตักมาปิ้งตักมาป่นเนาะค่ะเนาะนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องมันเริ่มใหญ่แล้วนะคะ อาจจะเปลืองหัวอาหารแหน่จักหน่อยนะคะนะคะหว่านไปส่ำใดก็มิดนะคะหว่านไปส่ำใดก็มิดซีรีนะคะ กินเบิดคราวเดียวนะคะ นี่ก็เกือบจะหกโมงแล้วนะคะ พี่น้องนะคะ แม่น้องมะนาวก็ต้องใส่โตซอยนะคะพี่น้องหมอเบ็ดขาดเทิงหัวตลอดเลยนะคะ หัวแต่ให้มันมืดโลดนะคะนะคะ สายตาก็เริ่มไปแล้วนะคะ พี่น้องนะคะก็นี่แหละค่ะก็มาเฮ็ดต่อนะคะ มื้อนี้แม่น้องมะนาวก็สิเฮ็ดให้แล้วเลยนะคะ เพราะว่ามันใกล้มื้อที่จะส่งมอบให้พระอาจารย์แล้วนะคะมึงพี่น้องลูกข่อยนะคะ อันถ่ายรูปให้แม่จักคราวหนึ่งข่อยอดสิถ่ายให้พี่น้องให้เบิ่งบ่ได้ เพิ่นพาอันพี่น้องเพิ่นถ่ายอันเล่นต่อๆนะคะ พี่น้องนะคะ เพิ่นเมืองน้องมะนาวเต้นป๊าดลูกข่อยนะคะนั่นเป็นนักเต้นได้เลย เอื้อยเพิ่นก็เป็นผู้ถ่ายนะคะม่วนนะคะ แม่ก็เป็นผู้อันนั่งเบิ่งนะคะ พี่น้องนะคะเฮ็ดตุงไปนำก็อยากหัวไปนำนะคะอ่ะมาต่อกับงานของเฮาต่อนะคะ พี่น้องนะคะก็ทำการประกอบไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องนะคะ จนมืดค่ำพุ่นล่ะค่ะพี่น้องนี่ก็ประมาณ สองสาม ทุ่มแล้วล่ะค่ะพี่น้องนะคะบ่ทันได้แล้วนะคะเดี๋ยวจักหน่อยก็แล้วล่ะค่ะพี่น้องนะคะเฮ็ดเพราะว่าเฮ็ดผู้เดียวเนาะนะคะ เป็นหยังคือเฮ็ดหลายแท้บางคนก็สงสัยนะคะบ่ได้หลายนะคะแม่น้องมะนาวเฮ็ดตุงใบโพธิ์อีกชุดหนึ่งนั่นมันเป็นสองคู่นะคะพี่น้องเป็นคู่หนึ่งก็คือสองอันนะคะ เป็นอันรูปใบโพธิ์ทรงเว้านะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นทรงตุงประดับแต่ว่ารูปของเขาก็ยังเป็นรูปใบโพธิ์อยู่นะคะก็นี่ล่ะค่ะพี่น้องก็เฮ็ดไปเนาะเพราะว่าจุดประสงค์สำคัญเลยนะคะ พี่น้องแม่น้องมะนาวสิเฮ็ดเป็นอันเป็นบุญนะคะ พี่น้องถวายให้กับวัดหนึ่งที่จังหวัดอุบลนะคะอำเภอบุญทลิกเนาะนะคะ เป็นวัดที่สร้างขึ้นมาใหม่นะคะ เป็นอ่าการแบบว่าตกแต่งซอยวัดนะคะ ให้มีความสวยงามนะคะแม่น้องมะนาวก็นี่แหละค่ะ ตั้งใจแต่แรกนะคะเฮ็ดไว้หลายอาทิตย์แล้วล่ะค่ะพี่น้องก็เฮ็ดมาเรื่อยๆติดงานบุญแหน่ก็เซาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะพอว่างเราก็มาเฮ็ดต่อนะคะ จุดประสงค์หลักก็คือจะเฮ็ดเป็นเพิ่นเอิ้นว่าเป็นบุญให้พ่อโดยตรงเลยนะคะ พี่น้องนะคะ ก็คือตุงตัวนี้แม่น้องมะนาวจะให้เป็นบุญเป็นกุศลของพ่อโดยตรงเลยนะคะ เป็นอาจจะเป็นถวายเป็นสังฆทานร่วมกับของนะคะ เพราะว่าเราจะถวายให้พระอาจารย์เลยก็มันก็จะแปลกๆนะคะ อาจจะเป็นถวายไปกับอันคุสังฆทานนะคะ ชุดหนึ่งนะคะ ก็จะบอกอันพระอาจารย์ว่าถวายเป็นบุญเป็นกุศลให้พ่อนะคะ เพราะว่าพ่อแม่น้องมะนาวเพิ่งเสียไปได้ สามสี่ เดือนที่แล้วนะคะ เพราะว่าคิดว่าหยังจังเฮ็ดแบบนี้นะคะแม่น้องมะนาวคิดว่าพ่อของแม่น้องมะนาวแต่กี้นะคะ ตอนที่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่เพิ่นบ่ค่อยได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน อยู่แต่นำไร่นำนานะคะ พี่น้องนะคะบ่ค่อยออกสังคมปานใดนะคะแม่น้องมะนาวก็เฮ็ดนี่แหละค่ะพี่น้องเฮ็ดแล้วก็จะส่งมอบให้พระอาจารย์นะคะ พี่น้องเพื่อให้ ได้บุญกุศลทั้งเบิดที่แม่น้องมะนาวเฮ็ดเหล่านี้นะคะ ยกให้พ่อทั้งเบิดเลยนะคะ เพื่อพ่อจะได้รับบุญรับกุศลอันยิ่งใหญ่นะคะ ก็นี่แหละค่ะพี่น้อง ก็มีความตั้งใจตั้งแต่แรกนะคะพี่น้อง ผู้ใดอาจสิเข้ามาใหม่หรือว่าเข้ามาเบิ่งแล้วก็อาจจะเฮ็ดแต่แนวเก่าๆ อิหยังก็อ้างเรื่องแต่ของพ่อนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่พี่น้องสิคิดนำเด้อค่ะเด้อนะคะ ขอให้แต่เฮามีความตั้งใจจุดประสงค์แน่วแน่นะคะ แม่น้องมะนาวคิดว่าเพียงแค่เฮาอนุโมทนาบุญไปนำกันนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นบุญเป็นกุศลนำกันเบิดทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ พอปักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง แม่น้องมะนาวก็มาประกอบนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในคืนนี้นะคะ อาจจะเหลือเล็กๆน้อยๆนะคะ มาตกแต่งมาเก็บตกภายหลังนะคะ ส่วนใดที่มันบ่สมบูรณ์นะคะพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ เฮ็ดมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตุง ตุงใบโพธิ์นะคะ แม่น้องมะนาวเฮ็ดแต่ตุงใบโพธิ์เลยนะคะ เป็นตุงประดับ เพราะว่ารู้สึกว่าใบโพธิ์นะคะ มันจะเหมาะกับการอยู่วัดอยู่วาเนาะนะคะ เห็นบ่พี่น้อง สวยงามนะคะพี่น้องนะคะ สีสันสวยงาม อันนี้พี่น้องมะนาวถ่ายให้เบิ่งยามเช้าแล้วเด้อค่ะพี่น้อง หลังจากเมื่อคืนที่เฮ็ดจนว่าฮอดสองสามทุ่มนะคะพี่น้อง ก็นี่แหละค่ะพี่น้อง ก็งามออกมาก็ถือว่างามเทื่อเดียวเลยนะคะพี่น้อง เป็นบุญเป็นกุศล ยกให้พ่อทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะคะพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจแม่น้องมะนาวนะคะ เฮ็ดตุงหลายๆรอบ หลายๆเทื่อ สีสันสวยงาม มาฝากมาต้อนพี่น้องนะคะ มื้อนี้ก็ขอลาไปส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ